ที่อยู่ข้างหน้าพลนะครับเป็นฟักทองพันธุ์หนึ่งครับเขาเรียกว่า butternut นะฮะตัวสีเนี่ยเขาจะมีสีที่ส้มมากกว่าฟักทองที่เราคุ้นเคยนะครับฟักทอง butternut เนี่ยนะครับมีคุณค่าดีๆมากมายเลยที่สำคัญรสหวานอร่อยเวลาที่นำมาทำซุปเนี่ยสีสวยครับวันนี้เราจะทำซุปฟักทอง butternut ย่างครับผม เดี๋ยวเรามาจัดการเอาเขาเข้าอบกันก่อนละกันนะครับก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเนื้อสีอะไร สีสวยไหมครับนะฮะเดี๋ยวเราก็จะสิ่งที่เราทำนะครับก็คือเราจะแคะเมล็ดออกครับตอนนี้ผมตั้งเตาอบไว้แล้วนะครับเพื่อใช้ในการย่างออยู่ที่สองร้อยยี่สิบองศานะครับ หอมใหญ่นะครับหัวหนึ่งครับ น้ำมันครับผม อืม ไม่ต้องเยอะมากนะครับเกลือครับผม พริกไทยครับ ปิดฟอยล์ครับ แล้วก็นำเข้าอบนะครับ เป็นเวลาหนึ่งชั่วโมงให้ตัวฟักทองบัตเตอร์นัทของเรานะครับสุกเนื้อนุ่มดีเช่นเดียวกับหอมใหญ่ครับ หลังจากหนึ่งชั่วโมงนะครับ นะฮะควันแบบว่าลองดูนะครับมันคือการที่เราทำส่วนประกอบของเราให้ อร่อยดีซะก่อนนะครับเอาครับส่วนต่อมานะฮะเครื่องปั่นอันนี้ก็ดูเผินๆก็เครื่องปั่นน้ำนี่แหละนะครับแต่เดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันกันนะครับเขาปั่นได้มากกว่าปั่นน้ำนี่แล้วก็ที่สำคัญเขาเป็นโถแก้วดังนั้นเนี่ยข้อดีก็คือของโถแก้วนะฮะเราจะสังเกตว่าบางทีเราทำของที่มีสีมีความร้อนมีกลิ่นทำอาหารบ้างทำของหวานบ้างทำเครื่องดื่มบ้างโถแก้วกลิ่นไม่ติดครับสีไม่ติดนะฮะเอาละนี่นะครับหอมใหญ่นะครับ เดี๋ยวเราก็ลอกผิวด้านนอกออกนิดนึงพ่นใส่ลงไปใน ในโถปั่นเลยครับ อ่าอันนี้เป็นน้ำจากผักนะครับเพราะจะสังเกตว่าตอนที่เราอบเนี่ย เราใส่น้ำมันไปนิดเดียวเองนะครับเราก็ค่อยๆเดินเครื่องนะครับ ปั่น ซุปฟักบัตเตอร์นัทของเราเนี่ยนะครับให้เนียนกริบเลยนะฮะก็ใช้เวลาประมาณสักหนึ่งนาทีเท่านั้นครับ เนียนดีแล้วนะครับว้าว มันข้นไปนะฮะผมเตรียมน้ำซุปไปแล้วเล็กน้อยนะครับเพื่อที่จะ ทำให้เจือจางลงนะครับ สำหรับน้ำสต๊อกไก่นะครับคนใส่หนึ่งลิตรเอาแล้วล่ะเราเอากลับมาตั้งไฟนะครับแล้วก็จุดไฟครับผม คนปรุงรสด้วยเกลือแล้วก็พริกไทยอีกครั้งหนึ่งนะครับเราชิมรสแล้วเราปรุงเองนะฮะอุ่นให้ร้อนดีนะครับแต่อย่าให้เดือดพล่านนะครับเพราะถ้าเดือดพล่านเดี๋ยวมันจะจับตัวกันเป็นเป็นก้อนๆไข่ๆนะครับซุปเราจะไม่สวย เสร็จแล้วครับที่เหลือเราก็ตักใส่ชามสวยๆ พร้อมเสิร์ฟครับ เรียบร้อยแล้วครับ ซุปฟักทองบัตเตอร์นัทย่างของพล ง่ายๆครับคุณผู้ชมส่วนประกอบไม่กี่อย่างพร้อมเสิร์ฟแล้วครับ แฟนๆ YouTube นะครับ ถ้าไม่อยากพลาดเมนูอาหารดีๆ และก็รายการพลพรรคนักปรุงนะครับ ง่ายๆครับ แค่กดปุ่ม subscribe ตรงนี้เลยครับ